คือผมได้รับแจ้งจากประชาชนว่า คุณมานอนขวางทางเขาเข้าออกไม่ได้เลย เข้าใจปะ เขาเข้าออกในซอยไม่ได้ มานอนขวางอย่างนี้เนี่ย ดูซิเนี่ย มานอนขวางอย่างนี้เนี่ย แล้วเขาจะออกยังไงอ่ะ เข้าใจไหม นะ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญไปตรงนู้นก่อน สวัสดีครับ คุณควายครับ คือผมได้รับแจ้งจากประชาชนว่า คุณมานอนขวางทางเขาเข้าออกไม่ได้เลย เข้าใจปะ เขาเข้าออกในซอยไม่ได้ มานอนขวางอย่างนี้เนี่ย ดูซิเนี่ย มานอนขวางอย่างนี้เนี่ย แล้วเขาจะออกยังไงอ่ะ เข้าใจไหม นะ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญไปตรงนู้นก่อน เข้าใจไหมครับ ไปตรงนู้นก่อนนะ เดี๋ยวมีปัญหาดิ เขาโทรร้องเรียนตลอดเลย นะ เอามา ลุก บอกแฟนให้ลุกหน่อย ไปเร็ว บอกแฟนลุกหน่อย ไปเร็ว เอาลุก ลุกก่อน ลุกก่อน นู่น เดี๋ยวไปนอนตรงนู้นนู่นไป มันขวางทางเขาเร็ว ลุก ลุกเร็ว เข้าใจไหมเนี่ย พูดนี่เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจไหม เนี่ย โมโหใส่อีก ไม่ไปแล้วทำไงอ่ะ แล้วก็โทรร้องเรียนอีก ไป เดี๋ยวออกไปตรงนู้นไป เร็ว ไปลุกเร็ว ลุก ลุก ลุกดิ ลุก เร็ว เข้าใจไหมเนี่ย ไป ไป ไหว้แล้ว ไหว้แล้ว ไปเถอะ ไหว้แล้ว เร็ว น่ะ แฟนไปแล้ว ไปเร็ว ไป โอเค ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับ ขอบคุณนะครับ ไปแล้วครับ มา มา เฮ้ย ให้ความร่วมมือดีมาก มา มาเร็ว มาเร็ว ดีดีเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมาก ไปนู่น ไปทางนู้น เร็ว เร็ว ไปสิ ไป เร็ว ไปทางนู้น ส่ง กลับสู่เส้นทางธรรมชาติเรียบร้อยนะฮะขอบคุณครับผม
หลัง